โอเคครับกล่าวคำว่าสวัสดีกันนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรนะครับ ผมก็จะมาแจกครับ แจกอะไรไปดูนะครับ คือผมจะมาแจก อย่างที่คุณเห็นใต้คลิปนะครับ เขียนไว้พิมพ์ไว้นะครับ ผมจะมาแจก เกม GTA V นะครับ ของแท้นะครับ ผมโหลดมาผมทำลิงก์ โหลดไว้ให้เลย ทำให้เลยนะครับคุณดึงโหลด ก็ ใครอยากได้ก็ไปโหลดกันนะครับ ก็วิธีโหลดเดี๋ยวผมจะสอน นะครับ ก็นี่ครับ พอเข้ามามันก็จะหน้าตาแบบเมื่อกี้ที่คุณเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ รอแป๊บนึงครับ ก็จะมีนี่ขึ้นมาเล่นได้นะครับ ของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนิดนึงนะครับ ให้ดูก่อนนิดนึง เมื่อกี้ผมเล่นไว้นะฮะ ก็ดูก่อนเลย ผมจะรีวิวให้ดูก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อนะครับ คือครั้งก่อนผมเคยสอนโหลดก็ โหลด บางคนอาจจะโหลดไม่ได้นะครับ เพื่อนผมทักมา เฮ้ยโหลดไม่ได้ว่ะทำไงดี อ้าว สวยไหมล่ะ ผมก็เลยทำการแจกไปเลยครับ ไม่ต้องลงไม่ต้องโหลดครับ นี่เป็นไง นี่ครับก็ จะประมาณนี้นะฮะ
Be careful, alright?
ในปืนฮ่าฮ่าฮ่า ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็ส่วนวิธีโหลดเดี๋ยวผมจะไปดูกันครับ รอแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าลิงก์เนี้ย ก็มันจะเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ก็ไปดูกันก่อนได้นะฮะ อ่ะไม่ ดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหน เดี๋ยวจะโหลดไม่ได้นะฮะ ลิงก์ไหนนะ ลิงก์นี้เปล่า ผิดหรือถูกไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ มันจะมีชื่อใช่ไหมครับ ข้างๆจะมีลูกศรลงมา ก็กดตรงลูกศรนั้นนะครับ มันก็จะมีลิงก์ให้โหลดเลย นี่ครับ ลิงก์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็กดดาวน์โหลดไปครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดครับ แต่ผมจะไม่โหลดแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำช่องผมต่อไปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ